สวัสดีครับพบกับผมประสิทธิ์ คำเกิดนะครับกับ How to ประกันภัยนะครับ ก็จากครั้งที่แล้วนะครับได้มีการแนะนำให้ท่านผู้ชมนะได้รับทราบว่าการประกันภัยภาคบังคับเนี่ยคืออะไร นะการประกันภัยภาคบังคับเน้นย้ำนะครับว่ามันคือการประกันภัยตามกฎหมายที่กำหนด กฎหมายที่กำหนดเนี่ยเรียกว่า พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ นะเราก็เรียกกันย่อว่า <coughs> การประกันภัยตามพรบนั่นเองนะครับทีนี้สิทธิประโยชน์ที่เราทำแล้วนะครับกำหนดให้เจ้าของรถต้องทำนะเมื่อทำแล้วบริษัทที่รับประกันภัยนะครับก็จะต้องให้การคุ้มครอง คุ้มครองในกรณีที่รถของเราเนี่ยไปเกิดอุบัติเหตุ นะแล้วทำให้มีผู้ได้รับความเสียหายต่อชีวิตร่างกายอนามัย แต่ไม่ว่าจะเป็นตัวเราก็ดี นะบุคคลที่โดยสารในรถเราก็ดีหรือรถเราที่ไปเฉี่ยวชนคนเดินถนนภายนอกทำให้บุคคลภายนอกเขาได้รับความเสียหายต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยเขาก็ดีนะครับ บริษัทที่รับประกันภัยของเราไว้เนี่ยเขาจะไปรับผิดชดใช้ค่าเสียหายแทนเรา เพราะเราสร้างหลักประกันไว้แล้วถูกต้องไหมครับเราจ่ายเบี้ยประกันภัยจำนวนหนึ่งให้ประกันภัยเข้าไปแล้วนะประกันภัยก็ให้สัญญาว่าถ้ารถของคุณเนี่ยไปก่อให้เกิดความเสียหายกับบุคคลใดก็ตามประกันภัยจะไปชดใช้แทนให้คุณ นะอันนี้จะชดใช้อะไรบ้างถ้ากรณีที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับกรมธรรม์การประกันภัยตามพรบเนี่ยจะให้การคุ้มครองกรณีบาดเจ็บแก่ร่างกายของบุคคลเนี่ยนะตามใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลที่จ่ายจริงที่มันเกิดขึ้นจริง วงเงินไม่เกิน 80,000 บาทต่อคน นะครับส่วนที่2ถ้ากรณีที่ร่างกายเรา ไปทำให้คนอื่นเขานะฮะสูญเสียอวัยวะเช่นนิ้วขาด นะนิ้วขาดถ้าขาดเกินข้อนะต้องขาดเกินข้อนะครับ กรมธรรม์จะให้การคุ้มครองนะครับ 200,000 บาท หมายถึงถ้าผู้ประสบภัยคนนั้นเนี่ยถูกกระทำนะให้นิ้วขาดนะจะขาดกี่นิ้วแล้วแต่นะครับจะเป็นนิ้วมือหรือนิ้วเท้าแล้วแต่นะครับประกันภัยจะคุ้มครอง 200,000 บาท แต่ถ้าเกิดกรณีที่สูญเสียอวัยวะนะมือขาดเลย นะครับไม่ใช่เป็นนิ้วแล้วนะเป็นมือขาดหูขาดหรือตาบอด หนึ่งข้างพรบจะให้การคุ้มครองคือ 250,000 นะฮะ 250,000 บาทนะรวมไปถึงเรื่องอวัยวะอื่นใดเช่นตับไตม้าม นะครับถูกตัดออกไปนะกรณีแบบนี้ 250,000 บาท นะครับหรือกรณีถ้าเกิดว่าสูญเสียอวัยวะสองข้าง เช่นตาบอดข้างหนึ่ง มือขาดข้างหนึ่ง นะหรือว่าขาขาดสองข้างเลย อย่างนี้จะได้รับการชดใช้จากพรบเนี่ย 300,000 บาท เท่ากับทุพพลภาพถาวร ความแตกต่างทุพพลภาพถาวรคือสภาพร่างกายอวัยวะยังอยู่ครบนะครับ แต่นอนเป็นผักแล้ว ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไม่สามารถไปประกอบอาชีพการงานได้โดยสิ้นเชิงถาวรตลอดไปแล้ว ประกันภัยก็ชดใช้ให้ 300,000 บาท นะฮะ หรือกรณีเสียชีวิตไปทำให้คนอื่นเขาเสียชีวิตประกันภัยก็จะไปคุ้มครองให้ในวงเงิน 300,000 บาท นั่นคือสิทธิที่เราจะได้จากการประกันภัยภาคบังคับหรือการประกันภัยพรบตามที่รถเราได้มีการประกันภัยไว้ นอกเหนือจากค่ารักษา นอกเหนือจากค่าเสียหายกรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรหรือกรณีที่สูญเสียแล้วนะครับยังมีเงินอีกจำนวนหนึ่งครับที่ประกันภัยเขาจะชดใช้ให้เราก็คือเงินชดเชยรายวัน นะฮะอีกวันละ200 บาท เงินชดเชยรายวันเกิดขึ้นตอนไหนครับตอนที่เราเข้าไปถูกแอดมิดนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล นะครับตรงนี้ประกันภัยจะคุ้มครองให้เราอีกวันละ200 บาทสูงสุดไม่เกิน20 วัน ยกตัวอย่างนะครับให้ท่านผู้ชมได้นึกภาพตามนะฮะก็จะนึกภาพออกสมมติเราเป็นเจ้าของรถครับสมมติตัวเราเองเป็นเจ้าของรถเลย มีประกันพรบเอาไว้ นะครับปรากฏวันหนึ่งเราขับรถไป นะมีสุนัขวิ่งตัดหน้าละเลยหักหลบไปพอหักหลบปุ๊บไปชนเปี้ยงนะไปชนกับ มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะฮะแล้วก็มีคนขับด้วย ทำให้มอเตอร์ไซค์เขาเสียหายนะฮะคนขับเขาเสียชีวิต เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความประมาทของเรา นะฮะก็คือไม่ระมัดระวังมีสุนัขวิ่งตัดหน้าก็เลยหักหลบไปชนเขา ลักษณะแบบนี้รถเรามีประกันพรบไว้ ประกันภัยที่รับประกันภัยเราไว้จะไปชดใช้ให้กรณีที่คนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาเสียชีวิตเขาจะประกันภัยจะจ่ายให้ 300,000 บาท ส่วนถ้ากรณีที่รถยนต์ที่รถจักรยานยนต์เขาเสียหาย อันนั้นแหละครับประกันภัยภาคบังคับหรือพรบเนี่ยไม่ได้คุ้มครองถึงความเสียหายของตัวรถเขาที่เสียหายจะคุ้มครองเฉพาะการเสียชีวิตอย่างเดียว เราจะเรียกร้องอย่างไร นะต้องติดตามชมเราต่อไปนะครับ How to ประกันภัยจะมีคำตอบอันนี้มาให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง นะยังมีความต่อยอดครับเพราะระบบการประกันภัยรถยนต์เนี่ยไม่ได้มีการประกันภัยภาคบังคับอย่างเดียวยังมีประกันภาคสมัครใจ แต่ชั่วโมงนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องของการประกันภัยภาคบังคับหรือพรบกันก่อนอย่าลืมติดตามชมนะครับกับ How to ประกันภัยครั้งหน้าอีกครั้งครับ